สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ ไอ แอม เอ นะคะ วันนี้นะคะ ไอ แอม เอ อยู่ที่ Great Wall Motor นะคะ สาขา ซี เอ ซี ศรีราชานะคะ และก็วันนี้นะคะ ไอ แอม เอ จะมารีวิวนะคะ ตัวรถ Haval เอช หก เอช อี วี คันนี้ ซึ่งราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เดี๋ยววันนี้ ไอ แอม เอ จะพาดูว่าในราคาล้านสองตัวนี้เขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็จะต้องเป็นกระจังหน้านะคะของเราตัวนี้นะคะอ่าตัวกระจังหน้านี้จะเป็น Geometric Pattern นะคะ แล้วก็ระบบไฟของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ของเราเป็นระบบ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาด้านข้างกันบ้างเนาะ เราจะไปทีละจุดนะคะ แล้วก็ล้อแม็กของเรานะคะ เป็นล้ออลลอยขอบ สิบเก้า นะคะ แบบนี้เลย ซึ่งเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ เราจะมีทั้งหมดคือจริงๆ สิบสอง ตัว หน้าจะมี หก ตัว แล้วก็หลังอีก หก ตัว รวมเป็น สิบสอง ตัวนะคะ ลองมาด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้พับไฟฟ้าด้วย แล้วก็มีไฟ blind spot ด้วยนะคะ อ่า เล็กๆ ตรงนี้ ใช่ แล้วก็ระบบกุญแจของเราเป็น smart keyless นะคะ เวลาที่เราจะปลดล็อกรถหรือล็อกรถอะค่ะ เราสามารถสอดมือเบาๆ เขาก็จะปลดล็อกให้เรา แล้วก็เวลาที่เราล็อกนะคะ เราแค่สัมผัสตรงนี้นะคะ เบาๆ หนึ่งครั้ง เขาจะกระพริบไฟสองทีแล้วก็ล็อกเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราสามารถไขคีย์ตรงนี้ได้เลย กรณีที่รถแบตหมดหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถใช้งานตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ของเรานะคะภายในจะตัดด้วยสี rose gold นะคะ แล้วก็ตำแหน่งเบาะปรับไฟฟ้านะคะ จะเป็นตรงนี้เนาะ สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่พักพิงตรงนี้ก็คือปรับอย่างนี้เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือเบาะปรับไฟฟ้าเราได้คู่หน้าและพิเศษไปมากกว่านั้น คือสามารถปรับให้คนนั่งด้านข้างได้อีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะคะ ตัวนี้พิเศษมากๆค่ะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวไอเอ็มมีขึ้นรถก่อนนะคะ อ่าภายในของเรานะคะจะตัดด้วยสี rose gold แบบนี้เลยนะคะ หน้าจอนะคะมีทั้งหมด สาม จอ จอหลักเลยจะเป็นจอเรือนไมล์ของเราตรงนี้นะคะ หน้าจอกลางนะคะที่ให้มาขนาดใหญ่มากคือ สิบสอง นิ้ว แล้วก็มี Heads Up Display ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆนะคะ ระบบไฟของเราอย่างที่บอกก็คือ กระจกมองหลังตัวนี้ปรับแสงออโต้ให้ด้วยนะคะ ในช่องตรงนี้ไม่ใช่เป็นช่องเก็บสัมภาระนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็น Wireless Charge ไร้สายของเรานั่นเองนะคะ อ่า ให้ดูความคมชัดของกล้องนะคะ ของเรากล้องตัวนี้เป็น สามร้อยหกสิบ องศารอบคันแล้วก็ชัดมากนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูกันแบบนี้เลย มีระบบถอยจอดอัจฉริยะ สาม รูปแบบนะคะ แล้วก็มีถอยหลัง ห้าสิบ เมตรให้ด้วยในกรณีที่ลูกค้าไปเจอทางตันเนาะ อันนี้เราจะถอยจอดออกมาให้นะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของระบบตัวรถนะคะ คือ จะบอกว่าที่นั่งนั่งสบายมาก บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเบาะมันสั้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วนั่งสบายนะคะ แล้วก็ของเราตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ในส่วนของลำโพงนะคะ จะมีทั้งหมด หก จุดนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ สิบสอง ตัวอย่างที่แจ้งไป แล้วก็ Airbag นะคะ หก ตัว และที่สำคัญเลยสำหรับคนที่มีลูกเล็กนะคะ เรามี อ่า ไอโซฟิก นะคะ สาม ตำแหน่งให้ด้วยก็คือจะมีเบาะหน้าแล้วก็คู่หลังอีก สอง ตัวนะคะ อ่า ต่อไปเราจะไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ อ่า ขออนุญาตขึ้น ด้านหลังก็คือก้าวขึ้นแบบสะดวกสบายแล้วก็นั่งสบายค่ะ เข่าไม่ชนนะคะ แล้วที่สำคัญเรามีแอร์หลังให้ แอร์หลังก็คือปรับแยกได้เลยนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ให้ถึงสองช่องเลยนะคะ นั่งสบายมาก แล้วก็ซันรูฟของเรานะคะ เป็น panoramic sunroof นะคะ ซึ่งกว้างมากเลย คือถ้าเปิดอะค่ะ มันจะสุดตรงนี้เลย คือมองเห็นวิสัยทัศน์นะคะ สำหรับคนที่แบบชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ขึ้นไปถ่ายรูปบนซันรูฟก็ได้นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์รถครอบครัวมากๆ แล้วก็นะคะ เราจะไปที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังของเราฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้านะคะ ตัวนี้กดหนึ่งครั้งแบบนี้เลย มีไฟกระพริบ อ่า ด้านหลังนะคะ ช่องเก็บสัมภาระเขาจะเยอะมาก สำหรับคนที่ อ่า ใช้ของเยอะเนาะ เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้ากลัวใส่ได้น้อยนะคะ สำหรับถ้าไปกันแค่สองคน สามารถถอดตรงนี้นะคะ ออกได้เลย แล้วก็พับเบาะ เบาะของเราจะได้ สี่สิบถึง สี่สิบ หกสิบ ซึ่งพอพับไปแล้วมันจะกึ่งเรียบเลย ลูกค้าสามารถใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนฝาถังน้ำมันนะคะของเราอยู่ทางด้านนี้ ลูกค้าอยากจะรู้ว่าน้ำมันเติมน้ำมันอะไรนะคะ อ๋อ แล้วก็ลืม อันนี้จะเป็นที่เด็ดมากเลย ไฟนะคะ ไฟตรงนี้เราจะเป็น แบบนี้เลย คือเวลาเหยียบเบรกหรือกลางคืนนะคะ เราจะรู้ทันทีว่ารถคันนี้คือ Haval นะคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์นะคะ ตัวนี้ เอช อี วี ก็คือตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นฝาถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันของเรานะคะ แค่จิ้มเบาๆ เขาจะเด้งออกมาแบบนี้เลย น้ำมันเขาก็จะบอกเลยว่าเติมอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้เลย อ่า เติม อี ยี่สิบ ของเราเป็นเบนซินนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อหน้า โอเค คือ อ่า กุญแจของเราอะค่ะ คีย์เลสเป็นทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใช้งานง่าย รถสะดวกสบายนะคะ รถคันนี้ของเราเป็นเครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบนะคะ เป็นรถไฮบริด รถไฮบริดของเราอะค่ะ จะใช้เป็นกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยในการขับเคลื่อนนะคะ สิ่งแรกเลยที่จะได้กับรถคันนี้ที่เป็นไฮบริดคือประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันยังไม่พอนะคะ ฟรี maintenance ด้วยนะคะ ฟรี maintenance ให้ถึง สิบ ครั้งนะคะ ห้า ปีเลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะแอมเมก็จะมารีวิวคันนี้ให้พอคร่าวๆก่อน แล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวตัวอื่นให้ได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ